ปัญหาขยะหรือว่าปัญหาขี้เหงื่อที่เกิดขึ้นอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เป็นปัญหาโลกแตกพี่น้อง เพราะว่าในสังคมลาวนี่มีการโทษกันไปมา โทษว่าขนาดเขียนป้ายว่าห้ามถิ่มขี้เหงื่อสิมีการปรับไหมแนวนั้นแนวนี้ แต่เป็นหยังก็ยังดื้อด้านเอาไปถิ่ม ว่าเขาบ่มีระเบียบวินัยแนวนั้นเนาะ แสดงว่าคนคนนั้นเนาะเป็นคนทั่วไป บ่ทันได้มีการรับผิดชอบอิหยังที่มันหลายขึ้น แอดมินนี่น่าเห็นใจเด้พี่น้อง ผู้ที่เขามีห้างร้านสาขาอิหยังเนี่ย เขาบ่มีบ่อนถิ่ม เขาก็จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะ สิโทษแต่คนถิ่มขี้เหงื่อชะชายฝ่ายเดียวก็บ่ถืกเนาะพี่น้อง มันต้องโทษระบบ โทษต้นเหตุ นี่แหละ เรื่องต้นเหตุ เรื่องปลายเหตุนี่แหละ คนยังแยกแยะบ่ออก จึงเกิดปัญหาถกเถียงกัน ถ้าสมมุติว่าเฮาโทษตั้งแต่ปลายเหตุอย่างเดียวนี่ ต้นเหตุมันสิบ่แก้ไขจักเทื่อ ถ้าเฮาไปเน้นใส่ต้นเหตุปุ๊บนี่ มันสิคลี่คลายทั้งเบิดเลย สิเป็นจั่งใดนั้น ให้นักสืบออนไลน์มาเว้ากันอีกเนาะ ถ้าพร้อมแล้วไปเบิ่งเลย
วันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์จะพาทุกท่านไปดูเรื่องขยะที่ล้นเมืองในนครหลวงเวียงจันทน์ที่โซเชียลชาวลาวบ่นกันจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเรื่องน้ำประปาไม่มา ไม่มีน้ำใช้ น้ำประปาขุ่นบ้าง ไฟฟ้าไหม้เสาไฟบ้าง สารพัดอย่างที่เกิดขึ้นในนครหลวงเวียงจันทน์ ล่าสุดก็มีเรื่องขยะมาให้ประชาชนนั้นได้ถกเถียง เรื่องใครผิดใครถูก ระหว่างบริษัทเก็บขยะกับคนที่ไม่มีระเบียบ แอบเอาขยะไปทิ้งตามซอกซอยต่างๆ อยู่ในนครเวียงจันทน์ เมืองหลวงของประเทศลาว ที่กำลังประสบปัญหาขยะล้นเมืองอย่างหนักนะคะ ขยะที่ไม่มีใครมาเก็บ ขยะที่ไม่มีงบประมาณดูแล และขยะที่กำลังส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วทุกตรอกซอกซอย แล้วรัฐบาลอยู่ที่ไหน ปัญหานี้สะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลในการจัดการเรื่องขยะที่ไม่มีประสิทธิภาพ และเกิดความล้มเหลวที่เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะบางเขตนะคะ แต่คือปัญหาที่เกิดขึ้นแทบทุกมุมเมืองในนครหลวงของลาว ขยะจากครัวเรือน ร้านค้า และตลาด ถูกนำไปทิ้งไว้ริมถนน หรือซอกซอยต่างๆ เพราะไม่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บตามเวลาค่ะ ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากประชาชนเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ส่วนใหญ่เกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ล้มเหลวของภาครัฐ รัฐบาลไม่มีงบเพียงพอสำหรับจัดจ้างเจ้าหน้าที่ ไม่มีเงินซ่อมแซม หรือซื้อรถขยะใหม่ ทำให้การเก็บขยะล่าช้า หรือบางพื้นที่ไม่มีเก็บเลยค่ะ ผลที่ตามมาคืออะไรบ้างคะ แน่นอนค่ะ ขยะที่ถูกทิ้งไว้กลางแจ้ง กลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค มีแมลงวัน หนู แมลงสาบ และกลิ่นเหม็นกระจายทั่วพื้นที่ แถมยังทำให้ท่อระบายน้ำอุดตัน เวลาฝนตกก็ท่วมขัง และส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนโดยตรงเลยค่ะ ประชาชนจำนวนมากเริ่มหมดศรัทธากับการทำงานของภาครัฐนะคะ เพราะไม่ว่าใครจะร้องเรียนหรือแจ้งปัญหาก็ไม่เคยมีการแก้ไขที่จริงจังค่ะ ทางออกที่ควรจะเป็นก็คือการเพิ่มงบประมาณ จัดซื้อรถเก็บขยะใหม่ จ้างเจ้าหน้าที่เพิ่ม และสร้างระบบจัดการขยะที่เป็นระบบนะคะ แต่จนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นความคืบหน้าอะไรจากทางรัฐบาลเลยค่ะ ปัญหาขยะล้นเมืองไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ เพราะมันกระทบทั้งสุขภาพ ชีวิตประจำวัน และภาพลักษณ์ของเมืองหลวงอย่างเวียงจันทน์โดยตรงเลยค่ะ ถ้ารัฐบาลยังไม่เร่งแก้ไข อนาคตของเมืองนี้จะกลายเป็นกองขยะขนาดใหญ่ที่ใครก็ไม่อยากอยู่ค่ะ เวียงจันทน์เมืองหลวงของประเทศลาวกำลังเผชิญวิกฤตขยะล้นเมืองที่ไม่มีใครรับผิดชอบ แล้วใครควรรับผิดชอบคะ เรื่องขยะอาจฟังดูเหมือนปัญหาทั่วไปค่ะ แต่ในความเป็นจริงมันคือวิกฤตระดับชาติ เพราะเวียงจันทน์ไม่ใช่แค่เมืองธรรมดา แต่เป็นศูนย์กลางการปกครอง การเมือง และหน้าตาของประเทศลาวนะคะ ประเด็นนี้กลายเป็นข้อถกเถียงในโลกออนไลน์ค่ะ บางคนก็โทษเจ้าหน้าที่รัฐว่าไม่ใส่ใจ ไม่มาเก็บขยะตามเวลานะคะ บางคนก็โทษประชาชนเองว่าต่อให้มีป้ายห้ามทิ้งขยะก็ยังทิ้งกันอยู่ดี ความจริงก็คือรัฐบาลลาวไม่มีงบประมาณเพียงพอค่ะ และไม่มีตารางเก็บขยะที่ชัดเจนเลยนะคะ ชาวบ้านบางพื้นที่ต้องรอถึง 3-4 วันกว่าจะมีใครมาเก็บขยะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าระบบการบริหารของรัฐยังล้มเหลวอย่างชัดเจน ไม่มีแผน ไม่มีการจัดการ ไม่มีการลงพื้นที่จริง และที่สำคัญไม่มีความรับผิดชอบต่อประชาชนเลยนะคะ แม้ปัญหาจะชัดเจน แต่ไม่มีใครตกเก้าอี้ โครงสร้างการปกครองแบบรวมศูนย์อำนาจทำให้ชาวบ้านไม่มีเสียง ประชาชนคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเหม็น เชื้อโรค น้ำท่วมจากท่ออุดตัน รวมไปถึงผลทางจิตใจที่รู้สึกว่าไม่มีใครแคร์เขาเลยนะคะ คำถามสุดท้ายที่ต้องถามก็คือ เมืองหลวงที่จมอยู่ในกองขยะจะมีอนาคตอย่างไรคะ ถ้ารัฐบาลยังไม่ลุกขึ้นมาจัดการ ไม่เพิ่มงบ ไม่กระจายอำนาจให้ท้องถิ่น ไม่รับฟังเสียงของประชาชน แล้วเมื่อไหร่ปัญหานี้จะหมดไปคะ ปัญหาขยะไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียว แต่คือภาพสะท้อนของทางประเทศค่ะ ปัญหาขยะในเขตเมืองที่มีพื้นที่จำกัดนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องวินัยของประชาชน แต่เป็นเรื่องของระบบการจัดการที่ไม่ดีพอ ในสถานการณ์เช่นนี้ ประชาชนต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก ทนรับสภาพ เก็บขยะไว้ที่บ้านจนส่งกลิ่นเหม็น และเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค ซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แก้ไขปัญหาด้วยตัวเอง นำขยะไปทิ้งในที่ที่ลับตาคน ซึ่งอาจเป็นที่สาธารณะหรือพื้นที่ของคนอื่น ทำให้ถูกมองว่าเป็นคนไม่มีวินัย และยิ่งซ้ำเติมปัญหาขยะในภาพรวมให้แย่ลงไปอีก ความรับผิดชอบของภาครัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรมีระบบการเก็บขยะที่มีประสิทธิภาพ เข้าถึงทุกพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ และเพียงพอต่อปริมาณขยะที่เกิดขึ้น ควรมีการสื่อสารที่ชัดเจนกับประชาชน ถึงนโยบายการเก็บขยะ และแนวทางแก้ไขเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น การแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ การจะสร้างวินัยให้ประชาชนได้นั้น ต้องมีระบบที่เอื้ออำนวยให้คนทำตามกฎได้สะดวกก่อน ในเมื่อระบบล้มเหลว ประชาชนก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดตามยถากรรม และสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่คน แต่อยู่ที่ระบบนั่นเองค่ะ เมื่อมองให้ลึกลงไป ปัญหานี้เป็นวงจรที่ยากจะแก้ไข 1. ประชาชนต้องจัดการปัญหาด้วยตัวเอง เมื่อรถเก็บขยะไม่มาตามกำหนด ขยะก็จะสะสมจนส่งกลิ่นเหม็นและเป็นแหล่งเชื้อโรค ประชาชนจึงไม่มีทางนอกจากต้องหาทางกำจัดขยะด้วยตัวเอง บางคนอาจนำไปเผา ซึ่งสร้างมลภาวะทางอากาศ หรือบางคนอาจนำไปทิ้งในที่สาธารณะหรือที่ดินเปล่า ซึ่งทำให้เกิดปัญหาขยะในพื้นที่อื่นๆ 2. วงจรของความรับผิดชอบที่เลื่อนไหล แทนที่การจัดการขยะจะเป็นความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ปัญหานี้กลับถูกผลักภาระมาที่ประชาชน ในขณะที่ประชาชนต้องรับผิดชอบปลายน้ำ คือการจัดการขยะที่บ้าน ภาครัฐ หรือบริษัทที่รับผิดชอบต้นน้ำ กลับไม่มีมาตรการที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 3. การสูญเสียความเชื่อมั่นในระบบ เมื่อประชาชนต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเชื่อมั่นในหน่วยงานภาครัฐก็จะลดลงเรื่อยๆ ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าระบบไม่มีประสิทธิภาพ และต้องพึ่งพาตัวเองในการแก้ปัญหา ในที่สุดแล้ว การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนจึงไม่ได้อยู่ที่การบอกให้ประชาชนมีวินัยมากขึ้น แต่ต้องอยู่ที่ปรับปรุงระบบการจัดการขยะให้มีประสิทธิภาพ และสร้างความรับผิดชอบในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายกับบริษัทที่ผิดสัญญา และการวางแผนการเก็บขยะให้ครอบคลุมทุกพื้นที่อย่างเป็นระบบค่ะ ต่อไปเรามาดูคอมเมนต์ของชาวลาวที่พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นผ่านสื่อออนไลน์ เรามาดูความแรกเลยนะคะ คอมเมนต์แรกมีการพูดว่า นครหลวงมุมไหนก็มีแต่กองขยะ คอมเมนต์ต่อไป ขอถามหน่อย ขยะบ้านสมสง่าซอย 5 ทำไมรถขยะถึงไม่มาเก็บได้ 2 อาทิตย์แล้ว จนต้องไปดักรถและจ่ายเงินให้มัน อธิบายมาดูหน่อย แต่ก่อนก็บอกให้ออกไปรวมกันอยู่ปากซอย พอเอาออกไปรวมกันแล้วกลับบอกว่าเยอะเกินไป ขอค่าเก็บเพิ่มในซอย ซอยหนึ่งมีประมาณ 5 หลังคาเรือน พอเอากลับไว้บ้านใครบ้านมัน รถขยะกลับไม่เข้าไปเก็บ จะให้ข้าน้อยทำอย่างไร บอกหน่อยนะอ้ายบ่าวบริษัทเก็บขยะจำกัด จะได้ทำตามความต้องการของอ้าย ตอนเก็บเงินค่าขยะส่งหนังสือมาทวงทาง BCL แล้วขยะก็ไม่มาเก็บ คอมเมนต์ต่อไป ถ้าจะปรับเงินคนทิ้งขยะก็อย่าลืมปรับเงินพวกเก็บขยะด้วย ที่มันไม่มาเก็บขยะเป็นประจำทำให้ขยะล้นบ้านจนต้องเอามาทิ้งที่ตรงนี้ คอมเมนต์ต่อไป ปรับเงินบริษัทรับเก็บขยะมีบ้างไหม 2-3 อาทิตย์ไม่มาเก็บ ถ้าเผาก็บอกว่าเหม็นไปทั่วบ้านทั่วเมือง เก็บก็ไม่มาเก็บ คอมเมนต์ต่อไป ปรับเป็น1 ล้านล้านเขาก็จะทิ้ง เพราะไม่มีรถมาเก็บ จะให้มันเน่าเหม็นอยู่ในบ้านตัวเองอย่างนั้นหรือ คอมเมนต์ต่อไป ถามหน่อย สรุปคณะสิ่งแวดล้อมนครหลวงเวียงจันทน์ทำอะไรอยู่ตอนนี้ ขยะเต็มบ้านเต็มเมือง ทำไมไม่แต่งตั้งสายลับสอดแนม จับคนลักทิ้งดูหน่อย โอ้ย แบบนี้ก็ให้สอน คอมเมนต์ต่อไป นครหลวงควรรับผิดชอบงานดังกล่าวไปเต็มที่ ควรปรับปรุงระบบการเก็บขยะใหม่ หาบริษัทที่มีความรับผิดชอบที่มีเงื่อนไขมาเก็บขยะ ทั้งหมดนี้คือคอมเมนต์ที่พี่น้องชาวลาวที่บ่นถึงเรื่องปัญหาขยะที่ล้นบ้านเมืองนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันนักสืบออนไลน์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นแหละพี่น้อง ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น เฮาสิโทษตั้งแต่ปลายเหตุ มันบ่ถืก มันก็ต้องให้ความยุติธรรมกับเขานำ เขามีภาระหน้าที่ มีขี้เหงื่อหลายกอง ถ้าว่าเป็นพวกถ่านเนาะ มีร้านขายกับข้าว ร้านเฮ็ดของกินขาย หรือร้านอิหยังก็อย่าที่มันต้องมีขี้เหงื่อหลายๆ หั้น ถ้าบ่มีเจ้าหน้าที่หรือพนักงานมาเก็บนี่ สิเกิดหยังขึ้น สิให้มันฮกหน้าบ้านหน้าเฮือน มันเป็นไปได้บ่ เขาจำเป็นต้องดิ้นรนเข้าไปถิ่ม คันบ่มีหม่องถิ่มเนาะ อยู่ในเมืองมันพื้นที่จำกัดเนาะ เขาก็จำเป็นต้องเฮ็ด คนเนาะบ่ดี คนละเมิดหรือหยังก็แล้วแต่ อยู่ที่ระบบ อยู่ที่การจัดการ เฮ็ดให้เกิดเนาะพี่น้องเนาะ ดังนั้นแล้วเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดมินก็ขอขอบคุณขอบใจ ขอบคุณขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับฟังรับชม หรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปอีกด้วย สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี บาย.